ของสังคมยุคทุนสามานหลอกใช้มวลชน ความไร้ระเบียบพลังมวลชนกดดัน มีสภาพบังคับใช้ได้เหนือกฎหมาย นำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายทางสังคมการเมือง ไม่มีใครฟังใครไม่มีใครเคารพกฎหมายคนไทยจึงแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สุดท้ายก็กลายเป็นไทยฆ่าไทย เพราะไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครฟังใคร ฝ่ายหนึ่งก็ถือกฎหมู่เป็นใหญ่ อีกฝ่ายก็ถือกฎหมายอยู่ในมือ ฝ่ายหนึ่งศรัทธา ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชัน ขอเพียงแต่ว่าตนเองได้รับส่วนแบ่งจากการทุจริตที่เกิดขึ้นนั้นด้วย แนวคิดนี้ปรากฏให้เห็นทุกครั้งที่มีการทำโพล คนไทยจำนวนมาก คิดเช่นนั้น อีกฝ่ายหนึ่งต่อต้านคอร์รัปชัน ถือธง ต่อต้านทักษิณโบกสะบัดเป็นหลักชัย ถือว่าอดีตนายกทักษิณคือสัญญาณของการทุจริตเชิงนโยบาย นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง คุณมาถูกทางแล้วหรือ เมื่อสิ้นยุคนายทุน ก็จะตามมาด้วยยุคมวลชนเป็นใหญ่ เมื่อบ้านเมืองเกิดความสับสนวุ่นวายไร้ระเบียบ นายทุนคิดเอาแต่ได้เอาแต่ใจตัวเองอาศัยมวลชนบังหน้าสร้างภาพ มวลชนเป็นใหญ่ขึ้นในสังคม แน่นอนค่ะว่าย่อมต้องมีคนอีกคนกลุ่มหนึ่ง ในสังคมที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจ นำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาขึ้นมา ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แต่การแก้ปัญหาภาวะไร้รัฐไร้การปกครองนั้นมีหนทางเดียวคือนำพาสังคมกลับสู่ความมีระเบียบวินัยมีความอดทนข่มกลั้นเคารพกฎหมายทำกฎหมายให้กลับคืนสู่ความศักดิ์สิทธิ์ให้คนในสังคมกลับมายอมรับรัฐยอมรับการปกครองเคารพเชื่อฟังกฎหมายอีกครั้ง ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกวดขันเข้มแข็งเด็ดขาดต้องอาศัยผู้นำที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมีวินัย ซึ่งเป็นวินัยของนักรบนั่นเอง ดังนั้นแล้วค่ะสังคมย่อยๆกลุ่มเล็กๆที่มีผู้นำทางสังคมแบบนักรบก็จะนำพาสังคมให้รอดพ้นจากความตกต่ำสับสนวุ่นวายได้จากนั้น ก็จะนำไปสู่การขยายผลทำตามในสังคมอื่นๆในที่สุดสังคมนักรบก็กลายเป็นกระแสหลักของสังคมไทย นำความสงบเจริญมาสู่สังคมไทย โดยมีกลุ่มปัญญาชนหัวก้าวหน้าอยู่เบื้องหลัง จัดระบบวางระเบียบการปกครองใหม่กลายเป็นเพาะฟักฐานอำนาจอิทธิพลทางสังคม เพื่อความก้าวหน้ามาแทนที่กลุ่มนักรบ ในสังคมยุคต่อไปนั่นเองประเทศไทยภายใต้กฎสวรรค์ ทฤษฎีกำหนดแน่ทางประวัติศาสตร์คือกฎแห่งวัฏจักรสังคมช่วยให้เรารู้ว่าเกิดเสื่อมดับเป็นเรื่องปกติธรรมดา สังคมย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คนสี่กลุ่มในสังคมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันปกครองครอบงำสังคม ประเทศไทยณการปัจจุบัน อยู่ในยุคทุนสามานหลอกใช้มวลชน หยิบยื่นเศษกระดูกผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับแรงงานคนยากจน ซึ่งถูกสังคมละเลยมองข้ามเอารัดเอาเปรียบมานานแสนนาน ยอมเสียผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆแลกกับการรักษาอำนาจแสวงหาผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการกลับคืนมา อนาคตของสังคมไทย คือกลุ่มคนที่มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็งห้าวหาญกลุ่มขุนศึกจะอาศัยความเป็นระบบระเบียบมาบำราบปราบปรามขจัดความสับสนวุ่นวาย ทำบ้านเมืองให้กลับคืนสู่ความสงบแต่ความสับสนวุ่นวายจะสงบสิ้นสุดได้เมื่อไหร่นั้นคงต้องอาศัยคำทำนายของอริยสงฆ์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และคำทำนายของโหราจารย์อาจารย์พลูหลวงมาใช้เป็นแนวทาง คำทำนาย10 วรรค มหากาพย์ผ่านมหายักษ์รู้จักธรรมจำต้องคิดสนิทธรรมจำแขนขาดราชราชาโจรนั่งทนทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาววิไล เมื่อกล่าวถึงคำทำนาย10 วรรคว่าความเชื่อเรื่องคำทำนาย10 วรรคหรือ10 รัชกาลนั้น แบ่งออกเป็น2กระแสคือ กระแสหนึ่งนั้นมีความเชื่อกันว่า หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรม2ค่ำเดือน8ตรงกับวันที่22มิถุนายนปีพุทธศักราช2415นั้น ตอนเที่ยงคืนเช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าพระคุณสมเด็จเข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏินายอาชาราชได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่งซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จเขียนสั้นๆโดยสังเขปเป็นคำทำนายดวงชะตาเมือง มีความว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์รักมิตรสนิทธรรมจำแขนขาดราชจนชนร้องทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาววิไล อีกกระแสหนึ่งคือพระราชพรหมยานเถระหรือมหาวีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อริยสงฆ์แห่งวัดท่าทรงจังหวัดอุทัยธานี เคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2480 หลวงพ่อยังอยู่กับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคอยุธยา หลวงพ่อเคยไปค้นเจอสมุดคอยเล่มหนึ่งในกุฏิหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเล่าว่าเป็นคำทำนายของหลวงพ่อใหญ่ พระอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ได้กล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดินของกรุงเทพมหานครไว้ ให้คำทำนาย10 วรรคโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ว่ารัชกาลที่1ผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่2ท่านว่างจากศึกสงคราม ก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัย รวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่3ท่านมีหัวคิดริเริ่ม หาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่4ท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึง27 พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเป็นอย่างยิ่งเป็นคู่บารมี รัชกาลที่5จำแขนขาด เราเห็นได้ชัดมาก เพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียตัวทั้งหมด ก็คือยอมเสียพื้นแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่6เป็นโจร เพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับขับไส เคี่ยวเข็นหยิ่งข้ามร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ท่านทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็น ว่าพระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ เช่นการแสดงมหรสพเล่นโขนกับข้าราชบริพาร ยิ่งกว่านั้นพระองค์ก็ยังสามารถทำให้ประเทศไทย เป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างหนัก รัชกาลที่7นั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องโดนข้าราชการออกไปเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ก็ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬ บ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่ 9 ถิ่นกาขาว เราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่เป็นคนผิวขาวทั้งสิ้น สำหรับรัชกาลต่อไปคือรัชกาลที่ 10 ชาววิไล บ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็นมา จะได้พบประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่ง สมบูรณ์ เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย ราชวงศ์จักรีจะเมียง10รัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไป ทำไมพระพุทธโฆษาจารย์จึงทำนาย เหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียง10รัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานคร จะมีพระมหากษัตริย์เพียง10พระองค์เท่านั้นหรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปาน และพระอาจารย์ต่างๆ ซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถที่จะรู้จริงในอดีตปัจจุบันอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆองค์ ในขณะนี้ทุกรูปต่างก็ยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์ก็จะยังคงมีอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไปอีกนาน มิใช่เพียงแค่10พระองค์เท่านั้น แต่ที่การพยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้นก็เพราะว่า เริ่มตั้งแต่รัชกาลที่ 10 เป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ร่มเย็นผาสุก ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่แล้วมา จึงไม่จำเป็นต้องพยากรณ์ต่อไป อนาคตประเทศไทย ภายใต้อิทธิพลแห่งดวงดาว เมื่อกล่าวถึงคำทำนายของอาจารย์ภูหลวง ท่านเสียชีวิตแล้วเมื่อ 29 ธันวาคม ปี 2543 ว่าอาจารย์ภูหลวงได้ทำนายดวงชะตาของบ้านเมือง หลักการเปลี่ยนแปลงชื่อประเทศจากสยามมาเป็นไทย โดยแบ่งดวงออกเป็น 10 ยุค ยุคละ 10 ปี ปีพุทธศักราช 2482 ถึงปี 2492 คือยุคกาลี ปีพุทธศักราช 2492 ถึงปี 2502 เป็นยุคมิตรมาเยือน ปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2512 เป็นยุคเฉือนดินแดน ปีพุทธศักราช 2512 ถึงปี 2522 เป็นยุคแสนแค้นกลางเขาควาย ปีพุทธศักราช 2522 ถึงปี 2532 เป็นยุคลายเสือครองเมือง ปีพุทธศักราช 2532 ถึงปี 2542 เป็นยุคฝู่เฟื่องชาวสังคม ปีพุทธศักราช 2542 ถึงปี 2552 เป็นยุคชมบุญทรราช ปีพุทธศักราช 2552 ถึงปี 2562 เป็นยุคชาติวิปโยค ปีพุทธศักราช 2562 ถึงปี 2572 เป็นยุคโลกคลาย ปีพุทธศักราช 2572 ถึงปี 2582 เป็นยุคหายกังวล ปีพุทธศักราช 2542 ถึงปี 2552 เป็นยุคชมบุญทรราช 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2540 นายชวนหลีกภัย ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง หลังจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อวิกฤตต้มยำกุ้ง โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มงูเห่า ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชากรไทย 12 คนที่แหกมติพรรคร่วมรัฐบาล หันมาสนับสนุนนายชวนหลีกภัย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรี ตามคำชวนของพลตรีสนั่นขจรประสาท วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร มหาเศรษฐีระดับโลกได้เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยชัยชนะในการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมายทางการเมือง นายกขวัญใจประชาชนตักนโยบายประชานิยม สร้างความแตกแยกเกลียดชังกัน ระหว่างคนไทยด้วยกันเองจากวิธีคิดระบบการทำงานเฉพาะตัว ที่เรียกกันว่าระบอบทักษิณ จุดเริ่มต้นของฝ่ายต่อต้านที่เรียกกันว่ากลุ่มพันธมิตรหรือคนเสื้อเหลือง และสิ้นอำนาจไปด้วยผลของการทำรัฐประหารของบิ๊กบัง พลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2549 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ยอมเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพ ตามคำเชิญของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน หัวหน้าคปค.หรือคณะปฏิรูปการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นคือจุดเริ่มต้นของกลุ่มนปก.หรือนปช.หรือกลุ่มคนเสื้อแดง วันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2551 นายสมัครสุนทรเวช ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 ของไทย บริหารประเทศด้วยการสานต่อนโยบาย ประชานิยมของรัฐบาลทักษิณกลุ่มคนเสื้อเหลือง กลับมาชุมนุมอีกครั้ง กระบวนการตุลาการภิวัตน์ก็ได้เริ่มต้น วันที่ 9 กันยายน ปีพุทธศักราช 2551 นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตผู้พิพากษาพี่เขยของอดีตนายกทักษิณนั้น ก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของไทย ต้องเผชิญกับเหตุการณ์กลุ่มพันธมิตรปิดสนามบิน ปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2562 เป็นชาติวิปโยค 17 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก้าวสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การเมืองสลับกลับขั้ว เสื้อเหลืองกลับบ้าน กลุ่มคนเสื้อแดง ได้โอกาสกลับมาสำแดงเดชบ้างอีกครั้ง ทั้งบุกโรงแรมรอยัลคลิปปิสสถานที่ประชุมของกลุ่มอาเซียนทุบรถนายก กองกำลังชุดดำและการเผากรุง วันที่ 5 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2554 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร หรือนารีขี่ม้าขาว น้องสาวของอดีตนายกทักษิณ ดีกรีปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัย เคนดักกิสเตท สหรัฐอเมริกา ก็ได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย เผชิญภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ความแตกแยกคุมกันไม่ติด ไม่มีใครฟังใครของกลุ่มนปช.ที่ตนเองปลุกปั้น สร้างขึ้นมากลับมือแท้ๆ ดาบนั้นกำลังกลับคืนสู่สนอง คนตระกูลชินวัตรเข้าให้แล้ว และเมื่อสังคมไทยได้เรียนรู้ถึงขีดสุดว่ารัฐล้มเหลวนั้น มวลชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน อยากได้อะไรก็ต้องรวมตัว ออกมาเรียกร้อง แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นความสับสนวุ่นวายก็จะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ความสับสนวุ่นวายเข้าใกล้ภาวะไร้รัฐไร้การปกครอง จนกระทั่งถึงขีดสุด คนกลุ่มหนึ่งกล้าที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เมื่อนั้นความสุขสงบก็จะค่อยๆคืนกลับมา มวลชนเรียนรู้หลักกฎหมายนิติรัฐนิติธรรม ว่าเป็นอีกสององค์ประกอบสำคัญที่ต้องนำมาใช้ควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นบ้านเมืองก็กลับสู่ความสงบ